ที่กันสักพักหนึ่งแล้วครับ ดูจ่ายตามช่องเลยครับเริ่มทำงานล้อมยิงไกลดูกับไปตรงกรอบเลยครับ บอลล้นมาครับกรานิตชาก้าครับ
ทรงผมนี่เจ็บปวดทีเดียวครับชาก้า โอ้โหแต่ได้ลุ้นเลยนะครับจากภาพช้าทางเป้าหมายไม่ไกลครับ เป็นนักเตะของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันครับ กรานิตชาก้า
ส่วนใหญ่ก็เกือบครึ่งนะครับอยู่ใน ในด้านของบุนเดสกันเยอะนะครับ อะไรเงี้ยเป็นประเทศที่ใกล้กับทางด้านเยอรมันนะครับ เริ่มจะต่อเกมกันไม่ค่อยได้เหมือนกันแล้วครับทางด้านของเอกวาดอร์นะครับดูครับจ่ายบอลกันไปก็ยังไม่แม่นยำส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ่ายที่เกินไปตลอดนะครับมีแบ็คขวาเติมขึ้นมาก็ตามไป